ศูนย์ศูนย์
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกในเพจคนรักตะกร้อนะครับเรามาอยู่ที่กันสนามบุรีรัมย์นะครับ สนามของขุนโจรมวยป่า
หนึ่งศูนย์
เป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ ระหว่างเจ้าตั้มสายลมกุลชานะครับ เดี่ยวกับเจ้าบาสหนูผีนะครับเดินสายมาจากทาง กรุงเทพมากับเจ้าหนุ่มภูทรนะครับเป็นเสิร์ฟแปรข้ามฟรี
ศูนย์ หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับเจ้าบาสเสิร์ฟมาเจ้าตั้มเปิด เอายก เอามงโอ้ยมงไม่ข้าม เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ทักทายเจ้าตีเล็กนะครับ ตอนนี้พ่ออยู่ที่บุรีรัมย์สนามขุนโจรมวยป่า
หนึ่งเท่า
เสิร์ฟออกนะครับ
หนึ่งเท่า
หนุ่มๆเจ้าเอจะเตะกับใคร เหลี่ยมเหลี่ยมไหน
ตรงตรง
แปะข้ามหัว แก้แก้ใช่ไหม จบจากคู่นี้นะครับจะเป็นเจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับเจ้าเอแปะข้ามหัวบ่
หนึ่งเท่า
เจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับขอแก้เจ้าโจ้กับเจ้าต้าบุรีรัมย์นะครับในเหลี่ยมเสือแปรข้ามหัวนะครับ อ่านะครับนี่ครับเจ้าเอนะครับวอร์มนะครับ วอร์มเอาเหงื่อนะครับเพราะอากาศหนาวเย็นนะครับบุรีรัมย์อากาศหนาวนะครับวันนี้
หนึ่งเท่า
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเอาเสือไปเจ้าบาสเปิด เอามวงมาโอ้โห
โอ้ หนึ่งเท่า
เจ้าต่ำว่าไงเอามวงไปเจ้าบาสโอ้โหเกี่ยวไม่ถูกนะครับ
หนึ่งเท่า
เอามวงมาเรียบร้อย
ตรงตรง หนึ่งเท่า แต้ม สองหนึ่ง
ปักเขาให้เรียบร้อย
หนึ่งสอง
นิ้วนิ้วหลังเท้าสองหนึ่งครั้งนี้เอาสองเทีย เสียอยู่เดียวมันขาดอะนะ ต่อสองหนึ่งไหม
สองหนึ่ง
นี่เอาสองเทียไหม เอาหลังเท้าหลังเท้าล่างเนี่ย ไป เอาเสียวเสือบไส้ให้ไปเอาพุทธสามเทีย
หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองนะครับ เจ้าตั้มเสิร์ฟไป เจ้าบาสเปิดหัวเจ้าบาสยกเข้ามาเจ้าบาสโมงหัวเบี้ยวโอ้เรียบร้อยดี
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าตั้มมงไปโดนเจ้าบาสโอ้โหเกี่ยวไม่ถูกนะครับเจ้าบาสชักแงกแงกแงก
หนึ่ง สอง สี่เป็นสองครับ
เลยนะครับ
สองเท่า
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สามต่อสามนะครับ
สยามนะครับ สายพนันหน้าเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ตัวหนังสือตัวอักษรใดๆก็แล้วแต่นะฮะ กรุณาขอความร่วมมือจากบรรดาแฟนเพจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะแล้วเราจะขันสเกลให้ฟังนะครับ
สองเท่า
เอาละครับสิบสามแต้มเจ็ดห้าครับ
เป็นทรง สามสอง ได้แต้ม
โอ้โหแปดต่อห้าครับฉีกไปที่สามแต้มเลยครับ จ่าแอก เอาเลยครับเจ้าเชียร์ครับ โอ้จุดผู้มา ซ้ายมาอีกครั้งหนึ่งครับ
สี่สอง
สี่ต่อสองครับเจ้าบาสนำแล้วครับ เจ้าตั้มเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าตั้มมงไปข้างหลัง
ลง สองสี่
สองต่อสี่นะครับ เอาเสือไปเจ้าบาสเปิดหัวเจ้าบาสยกเข้ามาเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอามงมาเรียบร้อย
เอาดำ สี่สอง
สี่ต่อสองนะครับเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา มองไปเรียบร้อย
สองสี่ สี่ สี่เท่า ได้แต้ม ห้าสี่ ได้แต้ม หกสี่ สี่หก
เปิดเอายกจะตั้มมงไปเรียบร้อย คนภาคพักผ่อนในเด้อครับคนภาคยังยังไม่ได้พักยังไม่ได้ผ่อน
หกสี่
เดี๋ยวมีต่ออีกคู่หนึ่งนะครับเจเอร้อยเอ็ด ต่อบุรีรัมย์สองหนึ่งได้เหลี่ยมเสือแปรข้ามหัว เอาโมงมาเจ้าตั้มเปิดหนึ่งเจ้าตั้มยกเข้าไปเจ้าตั้มโมงไปเจ้าบาสเกี่ยว ยกเข้ามาเจ้าบาสโมงมาเรียบร้อย ทักทายเจ้าโน้ตดินแดงนะครับ ตอนนี้พ่ออยู่ที่บุรีรัมย์นะลูกมาที่บุรีรัมย์ สนามขุนโจรมวยป่า จะเป็นเจ้าบาสหนูผีกำลังเดี่ยวกับเจ้าตั้มสายลมโคราชา นี่สนามขุนโจรมวยป่า เอาเปิดหลังเท้าเอาวิ่ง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 โอ้โห จบจากคู่นี้นะครับจะเป็นเจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับ เติบแปรและข้ามหัว
หก
เจอกับเจ้าโจ้ต้าบุรีรัมย์ จะไปไหลผ่านเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มคนรักตะกร้อก่อนนะครับ เอาเสิร์ฟมา เอา เสิร์ฟดีนะครับเจ้า
ห้าหก
เอาละครับ กระทืบไปเรียบร้อย รถติดมากวันนี้พ่อออกจากกรุงเทพสิบเอ็ดโมงพ่อมาถึงบุรีรัมย์หกโมงครึ่ง แต่พ่อขับมอเตอร์ไซค์มานะไม่ได้ขับรถยนต์นะถ้าขับรถยนต์สงสัยถึงสองทุ่มครึ่ง เอาเปิดหัว เอายกเจ้าบาสว่าไงโมงมาเรียบร้อยโอ้โห คนเดินทางออกจากกรุงเทพนะครับมุ่งมาต่างจังหวัดเพื่อมาเลือกตั้งวันพรุ่งนี้ เจ้าตั้มยกเข้าไปเจ้าตั้มกระทืบเรียบร้อย
เจ็ด ห้า
หกต่อห้าเอาเจ้าบาสเปิดหลังเท้าวิ่ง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 เอาวิ่ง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 ปากเข้าให้ ยังอยู่นะครับ กระทืบไปแล้วเอาเปิดหลังเท้า เอายก มองมาเปิดเข่าเอายกเจ้าตั้มมองไป เรียบร้อย โอ้โห ทักทายคุณพงศกรนะครับ คุณพงศกร จันหอมนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้นะครับ ขณะนี้เป็นเวลานะครับเดี๋ยวดูเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ จะตีหนึ่งแล้วครับ อีกห้านาทีตีหนึ่งนะครับ
พร้อมครับ เจ็ดห้า
เอาเจ้าตั้มเปิดหัวเจ้าตั้มยกเข้ามาเจ้าตั้มว่าไงยอดโอ้เรียบร้อย
แปดห้า
เอาเสิร์ฟมา เจ้าบาสเปิดหัวเจ้าบาสยกเข้าไปเจ้าบาสหัวเบี้ยวเจ้าตั้มเปิดเอายกเจ้าตั้มสั้นแบกมาติดหัวเจ้าบาส
พร้อมครับ ห้าแปด
ห้าต่อแปดนะครับ เอาไงเจ้าบาสเจ้าบาสว่าไงเจ้าบาสปากไข่เด็ดโอ้โหเตะฝั่งตัวเอง โอ้โห เต็มรอบเตะเข้าฝั่งตัวเองเจ้าบาส
แปดห้า
แปดต่อห้านะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าบาสเปิดหัว เอายกเข้าไปวิ่งวิ่งวิ่งกระทืบยอดเจ้าตั้มเปิดหลังเท้ายกเข้ามามงไปหัวเบี้ยวเหมือนกันโอ้โห
เก้าห้า
เก้าต่อห้านะครับ เจ้าตั้มเสิร์ฟมาเอาเจ้าบาสเปิดหลังเท้าไปเจ้าตั้มเปิดหัวเจ้าตั้มยกเข้ามาเจ้าตั้มเขียวมาเรียบร้อย
คู่นี้สิบสามแต้มนะครับ
แต่ก็เกมสิบสามไม่มีดิวนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ
ไม่มี
ห้ามสวนหัวลูกแรกทุกกรณี
สิบห้า
สิบต่อห้าเจ้าตั้มเสิร์ฟมาเจ้าบาสเปิดหนึ่งมงไปเจ้าตั้มเกี่ยวเอาวิ่ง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 ยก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 เอาว่าไงว่าไงวิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้วเอา เอาแปรกลับมาเอายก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  เอายกยกยกมงไป ยังอยู่ เอาเปิด เอายกเอายกเอามงไปเจ้าตั้มเปิดหัวเจ้าตั้มยกเอาเจ้าตั้มมงยอดโอ้โห
สิบเอ็ดห้า
สิบเอ็ดต่อห้านะครับเอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายก เอา เปิดหลังเท้ายกเข้าไปเอายอดเอาเจ้าตั้มเปิดมา
ดีครับ
เอาละครับ ขึ้นแท่นแล้วครับเจ้าตั้มสิบสองต่อห้า
แต้มเดียวเกมนะครับสิบสองห้า
สิบสองต่อห้าเอาเสิร์ฟมา
สิบสอง
เปิดหนึ่ง เอายกเจ้าตั้มมงยอด
เปลี่ยนตรง สิบสองห้า
เกมไม่เกม เปิดหนึ่ง เอายก ปากเขาให้เอาเจ้าตั้มยังอยู่เอาเจ้าตั้มเจ้าตั้มมงมาเจ้าบาสเปิดหัวเจ้าบาสยกเจ้าบาสมงไปข้างหลังเจ้าตั้มเกี่ยวมายังอยู่
ครับคุณทักทาย เกมครับ
จบเกมแล้วครับ
คนนักกีฬาสองคนครับ
เจ้าตั้มเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อห้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับ